สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสำหรับเคล็ดลับการเลี้ยงโป๊ยเซียนทำแบบไหนนะคะ ถึงจะได้พุ่มสวยเยอะๆแบบนี้นะคะ จะเห็นว่าโป๊ยเซียนที่เราปลูกเนี่ย ไม่ได้ว่าเป็นทรงตรงนะคะ เป็นทรงพุ่มค่ะ อันนี้ก็คือเราเคยทำคลิปตัดยอดไปแล้วนะคะ
ก็จะเห็นได้ว่าเขาแตกออกมาหลายยอดเลยค่ะ อันนี้ใต้กกกระถางเราก็จะใส่เป็นพวกเปลือกกล้วยนะคะ เปลือกกล้วยตากแห้งค่ะ และนี่นะคะที่เห็นเนี่ยค่ะเราตัดยอดมานานแล้วนะคะ ก็คือยอดใหม่ที่เขาขึ้นมาเนี่ยก็จะได้หลายยอดแล้วก็เป็นพุ่มบางส่วนที่เราตัดไปทั้งหมดเลยค่ะ และต้นนี้นะคะก็เป็นต้นที่ดาวเพิ่งตัดไปค่ะ ก็จะเห็นได้ว่านะคะ ออกยอดใหม่เต็มเลยค่ะ เดี๋ยวต้นนี้นะคะก็จะเป็นพุ่มเหมือนกัน เพราะตอนนี้กำลังแตก ยอดเล็กๆนะคะ เยอะแยะหลายยอดเลยค่ะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็แตกยอดเล็กๆนะเต็มเลยค่ะ อันนี้ก็คือเราตัดตั้งแต่ต้นเขายังเป็นต้นเล็กๆสั้นๆเตี้ยๆนะคะ ดาวก็ตัดเลยเขาก็เป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ
และต้นที่เราจะตัดวันนี้นะคะ ก็คือต้นนี้ค่ะ ต้นสูงขึ้นมาเฉยๆเลยนะคะ ไม่มีกิ่งไม่มีก้านปกติโป๊ยเซียนเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สูงไปเรื่อยๆ ไม่มีกิ่งมีก้านนะคะ แต่พอสูงมาระดับหนึ่งนะคะ เราอยากให้เขาเป็นพุ่ม เราก็จะทำการตัดค่ะ สำหรับเคล็ดลับการตัดนะคะ หามีดคมๆค่ะ แล้วก็ ปูนนะคะ อันนี้เป็นปูนแดงค่ะ หรือว่าปูนกินหมากนะคะ เสร็จแล้วเรามาเริ่มตัดกันเลยสำหรับเคล็ดลับการตัดนะคะ เราจะตัดไม่ได้ตัดส่วนกลางต้นเลยนะ เนี่ยส่วนนี้ไม่ได้ตัด ที่ตัดแล้วแตกยอดไวและเป็นพุ่มสวยนะคะ คือตัด ช่วงบนตรงนี้ค่ะ
ก็คือเราจะตัดตรงที่เป็นส่วนของยอดอ่อนตรงนี้เลยนะคะ นี่ แล้วเวลาที่เราตัดนะคะ ท่านผู้ชมตัดในลักษณะเฉียงๆหน่อยนะคะ อย่าตัดตรงค่ะ เพราะว่าเวลาเขาโดนน้ำเนี่ยค่ะ ตัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ ตัดส่วนอ่อนๆแบบนี้ ส่วนที่ เราตัดออกมาเนี่ยช้ำไม่ได้นะคะ เพราะว่าอ่อนเกินไปค่ะ หลังจากที่เราตัดนะคะ ก็จะมียางแบบนี้เราก็หาผ้านะคะ มาเช็ดยางออกให้หมด แบบนี้ค่ะ หลังจากที่ เช็ดยางออกเรียบร้อยนะคะ ก็ใช้ตัวช่วยนี้เลยค่ะ เราใช้เป็นปูนแดงนะคะ ปูนแดงที่กินหมาก หรือว่าท่านผู้ชมอาจจะใช้เป็นปูนขาวก็ได้นะ แต่ต้องเป็นปูนขาวที่เขาใช้กินหมากนะคะ บางที่ก็เป็นสีขาวค่ะ ซื้อจากตลาดนะคะ เอามาทาแผล แบบนี้เพื่อป้องกันเชื้อราค่ะ และสำหรับช่วงเวลาที่เหมาะแก่การตัดแต่งกิ่งมากที่สุดก็คือช่วงหน้าหนาวนะคะ หรือว่าพวกหน้าแล้งค่ะ เพราะว่ากิ่งที่เราตัดเนี่ยจะไม่โดนฝนนะคะ แล้วก็อีกอย่างเวลาเราตัดเสร็จแล้วอย่าเอาไปโดนฝนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นผลลัพธ์จากการที่เราทำการตัดยอดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยากจะให้เขาเป็นพุ่มขึ้นมาอีกนะคะ ยอดที่แตกมายาวๆตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถตัดได้อีกนะคะ ก็คือตัดแค่ส่วนยอดนิดเดียวพอค่ะ เขาก็จะเป็นพุ่มไปอีกนะคะ และนี่นะคะก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการตัดยอดโป๊ยเซียนค่ะ ให้เป็นพุ่มสวยนะคะ ตัดแบบนี้แตกยอดไวแล้วก็สวยงามมากเลย ไม่มีการเน่าไม่มีการตายแน่นอนนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ จะได้มีโป๊ยเซียนสวยๆ เป็นพุ่มแบบนี้เอาไว้ประดับบ้านกันค่ะ สวัสดีค่ะ